คติชีวิตจากชาดกเรื่อง กาสุปัตตะโพธิสัตว์ ครั้งหนึ่งในป่าหิมพานต์ เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติ ณ กรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดเป็นกาชื่อสุปัตตะ เป็นหัวหน้าปกครองฝูงกาเป็นจำนวนมาก สุปัตตะมีนางกาชื่อสุปัสสาเป็นคู่ครอง และมีกาหนุ่มชื่อสุมุขะเป็นสมุนรับใช้ใกล้ชิด เสมือนหนึ่งเสนาบดี กาสุปัตตะพาพวกพ้องบริวารหากินอยู่บริเวณตัวเมืองพาราณสี วันหนึ่ง พระยาสุปัตตะพานางสุปัสสาไปหากินแถวบริเวณพระราชวัง ไปเกาะที่โรงครัวหลวงของพระเจ้าพาราณสี ซึ่งขณะนั้นพ่อครัวกำลังหุงอาหารเสร็จใหม่ๆ และกำลังจะตักใส่ภาชนะเพื่อนำไปถวายพระราชา นางกาสุปัสสาได้กลิ่นอาหารจากโรงครัวหอมชวนกิน ก็เกิดความอยากในอาหารเป็นกำลัง แต่ครั้นจะเข้าไปแย่งเอาขณะนั้นก็เกรงอันตรายจึงสู้อดกลั้น มิได้พูดสิ่งใดได้แต่ซบเซาอยู่ รุ่งขึ้นวันที่สอง สุปัตตะเห็นนางกาซบเซา ไม่กระปี้กระเป๋าเหมือนทุกวัน อยากจะให้นางไปหากินเพื่อจะได้รับความสบายใจบ้าง จึงออกปากชวนว่า แม่นางผู้เจริญ บัดนี้ถึงเวลาออกหากิน เราไปด้วยกันเถิด บางทีจะทำให้เธอสบายใจขึ้น วันนี้เห็นจะไปไม่ได้เสียแล้ว ท่านพี่ไปคนเดียวเถิด รู้สึกมีอาการคล้ายกับจะแพ้ท้อง ฉันอยากกินอาหารอันโอชะของพระราชา ถ้าไม่ได้กินในวันนี้คงต้องเอาชีวิตไม่รอดแน่ ขอได้โปรดจัดหามาให้ด้วยเถิด เมื่อกาสุปัตตะทราบดังนั้น ก็ตรองหาวิธีที่จะได้อาหารมาให้นางกาว่าจะได้ด้วยวิธีใด ขณะกำลังตรองหาวิธีการอยู่ กาสุมุขะสังเกตเห็นนายเคร่งขรึม คล้ายกับมีเรื่องหนักใจ ด้วยความจงรักภักดีต่อนายตามประสาผู้ซื่อสัตย์ จึงเข้าไปหานายแล้วถามว่า ข้าพเจ้าสังเกตเห็นท่านมีอาการเคร่งขรึมคล้ายจะมีอะไรหนักใจอยู่ ขอได้โปรดบอกข้าพเจ้าเถิด ข้าพเจ้าสละได้ทั้งกำลังกาย กำลังสติ กำลังปัญญา หรือแม้แต่ชีวิตเพื่อช่วยเปลื้องภาระหนักใจได้ ขอได้โปรดบอกมาเถิด พระโพธิสัตว์จึงตอบว่า ขอบใจสุมุขะ เจ้าเป็นผู้รับใช้เราด้วยความภักดี เคยช่วยแบ่งเบาภาระ แต่งานครั้งนี้เห็นจะเหลือวิสัยที่เจ้าจะช่วยได้ กาสมุขะจึงตอบว่า นาย ข้าพเจ้ายังจำคำโบราณได้ว่า งานหนักมักพ่ายแก่คนพยายาม เสมือนยอดเขาสูงเพียงไรก็ตาม ย่อมอยู่ใต้ฝ่าเท้าของผู้พยายามปีนจนสำเร็จได้ งานของท่านแม้จะยากสักเพียงใดก็คงไม่พ้นวิสัย ถ้าเราพยายาม ขอท่านได้โปรดบอกข้าพเจ้าเถิด กาสุปัตตะจึงเล่าให้ฟังว่า สุมุขะภริยาของข้าพเจ้าเกิดอาการแพ้ท้อง อยากกินอาหารเครื่องเสวยของพระราชา ถ้าไม่ได้กินในวันนี้ นางจะสละชีวิตของตนเสีย เรามองไม่เห็นทางเลยว่าจะได้มาโดยวิธีใด มันเป็นสิ่งที่เหลือวิสัย กาสุมุขะจึงตอบว่า เรื่องนี้ขอให้เป็นภาระของข้าพเจ้าเอง ขอท่านได้โปรดวางใจ ข้าพเจ้ามั่นใจว่าจะได้อาหารมาในวันนี้ ขอท่านได้ปลอบใจภริยาของท่าน กาสุมุขะกลับไป ได้เรียกกาทั้งหลายมาประชุมกัน แล้วปรารภเรื่องให้กาทั้งหมดได้ฟัง จัดแบ่งหน้าที่เป็นชุดๆ แนะแผนการให้ฟังโดยตลอด เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พากันบินไปยังพระราชวัง สั่งให้กาทั้งหลายแยกย้ายไปประจำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย แล้วรอเวลาลงมือปฏิบัติ เมื่อได้เวลาเชิญพระกระยาหารไปถวายพระราชา เจ้าพนักงานเชิญสำรับออกจากโรงครัวเพื่อขึ้นไปยังพระตำหนัก กาสุมุขะเห็นดังนั้นจึงกระซิบเตือนสหายกาว่า ในขณะที่เราเกาะหรือจิกตีบุรุษผู้นำเครื่องนี้ สำรับจะตกจากบ่า อาหารจะกระเด็นออกจากภาชนะ พวกเจ้าจงรีบคาบอาหารไว้ให้เต็ม แล้วรีบบินกลับไปยังสำนักเจ้านายของเรา ให้ท่านทั้งสองได้บริโภคตามความประสงค์ ไม่ต้องห่วงเรา เมื่อกาสมุขะสั่งการเสร็จ พนักงานเชิญเครื่องมาถึงหน้าพระลาน กาสมุขะโฉบลงเกาะบนบ่าของบุรุษนั้นอย่างรวดเร็ว จิกที่ปลายจมูก กระชากพร้อมตีด้วยปีกและเท้าจนจมูกของบุรุษนั้นขาด เลือดสาดกระเด็น บุรุษนั้นถูกจู่โจมโดยไม่รู้ตัวก็ตกใจสุดขีด ประกอบกับความเจ็บปวดจึงปล่อยสำรับทิ้งจนแตกกระจาย กาทั้งหลายที่คุมเชิงอยู่ก็ลงมือปฏิบัติตามแผนการ บินลงคาบอาหารไว้จนเต็มปากทุกตัว ฝ่ายกาสุมุขะก็จิกตีบุรุษนั้นเพื่อไม่ให้มาขัดขวางการขนอาหารของพวกของตน จนกาทั้งหลายขนอาหารไปได้พอตามความต้องการ บุรุษนั้นจึงจับกาสุมุขะไว้ ตั้งใจจะจับฉีกเนื้อเสียให้สมแค้น ในขณะนั้นก็ได้ยินเสียงจากพระตำหนักว่า อย่าเพิ่งฆ่านำมาให้เราก่อน เสียงนั้นคือพระดำรัสของพระเจ้าแผ่นดิน ซึ่งทอดพระเนตรเห็นเหตุการณ์ทางช่องพระแกรโดยตลอด บุรุษนั้นได้นำตัวกาสุมุขะขึ้นพระตำหนักถวายแด่พระราชา ฝ่ายกาทั้งแปดตัวได้นำอาหารไปให้เจ้านายของตนสมความตั้งใจ กาที่เหลือนอกจากนั้นต่างก็พากันบินมาคาบอาหารที่ยังเหลือจนหมด พระราชาจับกาไว้ด้วยพระหัตถ์แล้วตรัสถามว่า เจ้ากา เจ้าไม่รู้หรือว่าการกระทำของเจ้านั้นมีโทษหนักเพียงใด การทำร้ายร่างกายของคนจนถึงเสียโฉม ทำลายของหลวงให้เสียหาย โทษครั้งนี้ถึงชีวิต เจ้ามีเหตุผลอะไรจึงสละชีวิตมาทำกรรมถึงป่านนี้ มหาราช กาสมุขะกราบทูลด้วยกิริยาที่เป็นปกติ ข้าพระพุทธเจ้ามีเจ้านายผู้หนึ่ง เปรียบได้กับพระราชาเช่นพระองค์ ข้าพระพุทธเจ้าเป็นบริวารผู้รับใช้ นางสุปัสสาภรรยาของเจ้านายเกิดแพ้ท้อง อยากกินอาหารที่พ่อครัวจัดถวายพระองค์ ข้าพระพุทธเจ้าจึงอาสานำอาหารไปให้ ทั้งที่ข้าพระพุทธเจ้ารู้ดีว่าโทษครั้งนี้ถึงตาย แต่ก็ยินดีสละชีวิตเพื่อสนองพระคุณเจ้านาย บัดนี้ได้ปฏิบัติการสำเร็จสมตั้งใจแล้วทุกประการ โทษทัณฑ์มีประการใด ก็ขอได้โปรดให้เป็นไปตามโทสานุโทษเถิด พระเจ้าพาราณสีสดับคำของกาสมุขะแล้วทรงดำริว่า เราเป็นมนุษย์ผู้ยิ่งใหญ่ในกรุงพาราณสี แม้จะสละราชสมบัติทั้งปวงให้แก่ผู้ใด ก็ไม่อาจหาผู้ภักดีต่อเราถึงขั้นสละชีวิตแทนได้ ผู้มีน้ำใจภักดีต่อเจ้านายเช่นนี้ หาไม่ง่ายนัก สัตว์นี้เกิดมาเป็นกา เป็นเดรัจฉาน แต่ยังมีจิตใจที่สูงส่ง มีความภักดีต่อเจ้านายขนาดยอมสละชีวิตอุทิศได้ นับว่ามีคุณธรรมสูง ถ้าหากเราทำอันตรายจะบาปหนัก เราจะขอบูชาคุณธรรมในตัวกาด้วยราชสมบัติของเรา จึงทรงประกาศมอบราชสมบัติให้กาปกครองตามประเพณี กาสมุขะจึงถวายคืนราชสมบัติ แล้วกล่าวสรรเสริญคุณแห่งเจ้านาย เป็นการสอนพระราชาไปในตัว พระเจ้าพาราณสีทรงเลื่อมใสหนักขึ้น จึงประกาศให้อภัยทานต่อกาทั้งฝูง ห้ามมิให้ผู้ใดทำอันตราย และให้ราชบุรุษหุงข้าวเลี้ยงกาวันละหนึ่งทนานทุกวัน กานั้นได้อาศัยกรุงพาราณสีอยู่ด้วยความสุขจนถึงกาลอวสานแห่งชีวิต คติจากเรื่องนี้มุ่งชี้ไปยังการปฏิบัติตัวต่อสังคมอย่างหนึ่ง คือการอยู่ภายใต้บังคับบัญชาผู้อื่น ผู้ใหญ่มีหน้าที่แสดงความเมตตาปราณีต่อผู้น้อย ตั้งอยู่ในฐานะร่มโพธิ์ร่มไทร ส่วนผู้น้อยก็แสดงความจงรักภักดีด้วยใจจริง สังคมจึงจะเป็นอยู่ได้ ถ้าต่างคนต่างมีน้ำใจต่อกัน ปฏิบัติต่อกันไม่เพียงแต่สักว่าทำ ย่อมบังเกิดผลดีทั้งสองฝ่าย ชาดกเรื่องนี้จึงสอนว่า ผู้น้อยควรแสดงความจงรักภักดีต่อผู้ใหญ่ในฐานะผู้เหนือตน ซึ่งบางคราวแม้จะเสียสละสิ่งใดเพื่อความผาสุกของกันและกัน ก็ควรทำด้วยความเสียสละ เป็นสายเชื่อมกระชับไมตรีจิตให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างน้อยที่สุด แม้จะไม่ถึงขั้นสละชีวิตเช่นกาสุมุขะ เพียงแต่ยอมเสียสละความเห็นแก่ตัวบ้าง ก็จะก่อประโยชน์อย่างใหญ่หลวง จึงควรถือชาดกเรื่องนี้เป็นแบบอย่างแห่งการดำเนินชีวิต ดังโคลงในโลกนิติกล่าวว่า ดูข้าดูเมื่อใช้งานหนัก ดูมิตรพงศารักเมื่อไร้ ดูเมียเมื่อไข้จักจวนชีพ อาจจะรู้จิตได้ว่าร้ายหรือดี จากสุปัตตชาดกอรรถกถา ขุททกนิกายชาดก ติกนิบาต